กรี๊ดหนุ่มหล่อหอบดอกไม้ช่อโต บุกคอนโดใบเฟิร์น พิมพ์ชนกกลางดึก FC กรี๊ดคอแตกเมื่อหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิ พัฒน์กำผลทำเซอร์ไพรส์สาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ขับรถหาถึงคอนโดโดยมีช่อดอกไม้และหนังสือเป็นของขวัญแทนใจ พร้อมกับคำพูดว่า Happy Birthday แต่พอสาวใบเฟิร์นบอกว่าให้อวยพรด้วยเจ้าตัวกลับเขินซะงั้น ก่อนที่มาร์ชจะอวยพรให้กับใบเฟิร์นขอให้มีแต่คนดีๆเข้ามามีความสุขมากๆทำเอาแฟนๆจิ้นความน่ารักความฮาของคู่นี้ฟินสลบ ทั้งยังเชียร์ให้มาร์ชกับใบเฟิร์น in love กันนอกจอ งานนี้จะลุ้นขึ้นหรือไม่ต้องตามกันต่อไปจ้า
ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com